เรื่องเงาสุดท้ายในห้องเช่า กลางซอยเปลี่ยว มีห้องเช่าเก่าๆห้องหนึ่ง ที่ปิดตายมาหลายปีแล้ว ว่ากันว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีผู้หญิงท้อง5 เดือน ชื่อมะลิ เธอผูกคอตายในห้องน้ำ แต่สิ่งที่คนในซอยซุบซิบกันก็คือ ก่อนตายเธอร้องขอความช่วยเหลืออยู่หลายวัน และหลังจากเธอตาย เด็กในท้องกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้ววันหนึ่ง ก็มีคนที่กล้าจะย้ายเข้ามาอยู่ เพื่อท้าพิสูจน์เรื่องนี้ คืนแรกเขาฝันเห็นผู้หญิงหน้าซีด ใส่ชุดนอนเปื้อนเลือด ยืนกอดท้องอยู่ปลายเตียง เธอไม่พูดอะไร นอกจากชี้ไปที่ประตูห้องน้ำ เขาตื่นขึ้นมากลางดึกได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆจากด้านใน ทั้งที่เขาไม่ได้ล็อกห้องน้ำเลย เมื่อเปิดประตูเข้าไป ในกระจกกลับสะท้อนภาพผู้หญิงคนหนึ่ง มะลิยืนอยู่ด้านหลัง ดวงตาแดงก่ำ น้ำตาไหล เธอกระซิบ เขาฆ่าฉัน เขาเอาลูกฉันไป แล้วมือซีดเย็นจับไหล่เขาแน่น ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท เช้าวันต่อมา เขาตื่นขึ้นพร้อมรอยเชือกรัดรอบคอ แต่เขากลับจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เขารีบไปค้นข่าวเก่าๆดู พบว่าคืนก่อนมะลิตาย มีคนเห็นแฟนของเขาทะเลาะกันเสียงดังในห้อง และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็หายไปจากหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเด็กในท้องถูกขาย หรืออาจถูกทำให้หายไปด้วยวิธีที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้น ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เอาลูกฉันคืนมา ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จะฝันเห็นมะลิชี้ไปที่ประตูห้องน้ำ และถ้าคุณตัดสินใจเปิดเข้าไป อาจจะไม่มีวันได้ออกมาอีกเลย